เก็บอาการไม่อยู่กลางรายการแอฟ ทักษอรเผยของดีที่ทำหนุ่มรุ่นน้องตกหลุมรัก เป็นแม่ไม้ลูกหนึ่งที่สวยและเสน่ห์แรงมากสำหรับแอฟ ทักษอรและหลังจากที่เธอผันตัวเองเป็นสาวโสด ตอนนี้บอกเลยว่ามีหนุ่มรุ่นน้องรุมเตาะรุมขายขนมจีบกันเพียบเลย อย่างล่าสุดในรายการทีมนักแสดงหนึ่งในนั้นคือนักแสดงหนุ่ม ริววชิรวิทย์ที่ต้องมาแสดงฉากจำลองจีบสาวกลางรายการ และสาวสวยคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือสาวแอฟ ทักษอรนั่นเอง โดยหนุ่มริวได้พูดสำเนียงสุพรรณพร้อมบทที่ว่า วันนี้เธอสวยจังนะจ๊ะสอยดาว ไหนๆวันนี้ก็มาอยู่ต่อหน้าพ่อแก้วแม่แก้วแล้ว ฉันก็อยากจะขออนุญาตเป็นแฟนกับเขาได้ไหมจ๊ะ ซึ่งริวเองเขินจนไม่มองหน้า และพี่หนุ่มแซวว่าก็มองหน้าเขานู่นสิ หลังจากนั้นบูมก็ได้ถามริวว่า แบบนี้สเปคไหม เรียบร้อยน่ารัก อ่อนโยนอ่อนหวาน ริวก็บอกต่อว่าพี่แอฟน่ารักครับ หนุ่มกรรชัย แต่เชื่อไหมนักแสดงหนุ่มคนนี้มาแล้วเขินแม่แอฟทุกคนเลย แอฟก็เขาไม่มีตัวเล่นไง ก็โสดอยู่คนเดียวบนเวทีนี้ ซุปตาตัวแม่ชมพู่อารยาถึงกับแซวแอฟแรงกลางรายการว่า ไม่เห็นจะต้องเครียดเลย ตัวเองก็มีเด็กคุยไม่ใช่หรอ งานนี้ทำเอาแอฟ ทักษอรถึงกับรีบหันหน้าหนีเขินหนักมาก ทางด้านหนุ่มกรรชัยพิธีกรหนุ่มหนึ่งเดียวก็รีบถามสาวแอฟทันทีว่า จริงหรอ เป็นเรื่องจริงไหม งานนี้สาวแอฟต้องรีบกลบเกลื่อนด้วยการทำท่าอ่านสคริปต์และพูดตามสคริปต์ทันทีว่า ยิ่งคิดมากอยู่ทำเอาหนุ่มและชมพู่ถึงกับหัวเราะ เพราะอาการเลิ่กลั่กของสาวแอฟ